สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Witches Tarot by ชุลีกรกับแม่หมอชุลีกรนะคะวันนี้มาดูพลังงานของพวกคุณจะเป็นแบบไหนนะคะแม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการส่งคำทำนายให้กับพวกคุณนะคะ มาดู ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ แม่หมอรู้สึกว่า ค่อนข้างหนักพอสมควรไหมกับหลายๆคนนะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะพูดคุยกันได้ว่าช่วงพลังงานในช่วงนี้โอ้ มือแม่หมอไปเผลอกดกระดิ่งเฉยเลย ช่วงพลังงานในช่วงนี้มีความ พิเศษอ่ะมันมีความพิเศษนิดนึงอ่ะมันมีความท้าทายมันเป็นพลังงานที่ส่งมาเพื่อ ให้คุณได้ยืนยันตัวเองให้คุณได้ ผ่านความท้าทายในชีวิตของคุณในแบบเนี้ยที่กำลังเจออยู่เนี่ยไปให้ได้แม่หมอเชื่อแบบนั้นนะคะแล้วก็พวกเราทุกคนจะผ่านมันไปได้แน่นอนไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่ในตอนนี้พวกคุณทุกคนผ่านไปได้แน่นอนนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะแม่หมอขอดูพลังงานของพวกคุณ พลังงานของคุณได้อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็อัศวินถือถ้วยกำลังเริ่ม คือจะเรียกว่าเริ่มมันก็ไม่ใช่นะคุณได้ทำอะไรแบบนี้มาแบบมันเหมือนเต็มตัวละ คุณจะกลายเป็นราชาแล้วแต่มันอาจจะยังไม่ถึงนะ แม่หมอเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณทำอยู่ จากความคิดแรกเลยหนึ่งไม้เท้ามันเกิดความคิดขึ้นมาหนึ่งถ้วยมันเกิดแรงบันดาลใจอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยกลายเป็นเด็กถือ ถ้วยเด็กถือไม้เท้าอะไรแบบนี้แล้วจนกลายเป็นอัศวินอ่ะมันอยู่ในช่วงกลาง มันอยู่ในช่วงกลางของ passion ของคุณมันอยู่ในช่วงกลางของ สิ่งที่คุณกำลังทำอ่ะ แม่หมอไม่รู้ว่ามันจะเป็นการ action ทำการลงมือทำหรือ จะเป็น ของด้านความคิด คุณได้เรียนรู้คุณได้เข้าใจณช่วงนี้มันเป็นช่วงกระบวนการของการนำความรู้ความเข้าใจมาใช้ ในชีวิตประจำวันประมาณนี้นะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้านั่นแหละอย่างที่บอกไปเลยว่ามันมีพลังงานของการแบบเริ่มต้นบางคนเริ่มต้นปัดฝุ่นโปรเจกต์เก่าๆโปรเจกต์เดิมๆให้ขึ้นมาบางคนก็ ทำในสิ่งที่คิดว่าตัวเองอยากทำอ่ะ แล้วได้ลงมือทำอ่ะมันไม่ใช่แค่ความคิดอย่างเดียวมันไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจมันไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณหลงไหลคลั่งไคล้อยากจะทำมันแต่คุณได้ลงมือทำมัน มาแล้วและนั่นก็เป็นสิ่งที่ คุณเปิดพรสวรรค์ของตัวเองอ่ะ เปิดพรสวรรค์ของตัวเองในตอนนี้กำลัง เหมือนคุณกำลังสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอยู่ไม่ว่า สิ่งที่แม่หมอพูดไปเนี่ยมันจะเป็นทั้งกายภาพเลยหรือจะเป็นทั้งระบบความคิดภายในนะคุณกำลังสร้างความมั่นคงกำลังก่อร่างสร้างความรู้สึกดีๆที่มันมั่นคงก่อร่างสร้าง ความมั่นคงทั้งเอาเป็นว่าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกจิตใจของคุณเลยแล้วกันมีความสุข มีความสุข แต่ไอ้ความสุขของคนที่มี passion ขนาดนี้มันไม่ใช่ความสุขของคนทั่วๆไปอ่ะมันเป็นความสุขบนพื้นฐานของการ action อ่ะ บางคนแบบแม่หมอฉันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าไอ้อย่างเงี้ยเหรอเขาเรียกคนมีวาสนาทำไมมันต้องทำงานเหนื่อยกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะคุณอยู่เฉยๆไม่ได้ คุณจะมานั่งอยู่เฉยๆรอวาสนาไม่ใช่คุณอ่ะทีนี้พอคุณได้ action ได้ทำได้มีความสุขในการทำงานน่ะบางครั้งสมองมันก็แอบคิดแบบล้อเล่นกับคุณว่าเนี่ยเหรอเขาเรียกว่ามีวาสนาหรือเรียกว่ามีกรรมกันแน่อะไรประมาณนี้นะถ้าคุณแอบคิดแบบนี้นะอย่างน้อยมีหนึ่งคนแหละที่แอบคิดแบบนี้แต่การคิดแบบนี้มันไม่ใช่เป็นการที่คุณจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองแต่แค่รู้สึกเหนื่อยบางครั้งในการก่อร่างสร้างตัวในการทำโปรเจกต์ใดๆก็ตามเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยบ้างอะไรบ้างแต่มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะลิดรอนพลังงานของคุณเลย ถ้าคุณไม่ทำต่างหาก มันจะถูกลิดรอนพลังงานแต่ได้คุณได้ action คุณได้ทำลงไปอ่ะมันก็เป็นความสุขที่ เป็นนิยามของความสุขที่แตกต่างจากคนอื่นนิดนึงเท่านั้นเอง แล้วก็ไพ่10เหรียญแล้วก็สิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคุณรู้สึกว่ามันสร้าง มันเป็นการ create ทั้งความรู้ทั้งศักยภาพแล้วก็ทั้งเงินทองด้วย ไม่ได้ทำเอาเป็นว่าคุณไม่ได้ทำ อะไรออกไป แล้วมันไม่ได้ผลกลับมา สมมุติว่าคุณ action ทำอะไรออกไปอะถึงคุณจะตั้งมูลนิธิก็ตามอะ แต่การได้กลับมามันคือความสบายใจมันคือคุณค่า คุณตั้งมูลนิธิแต่คุณไม่ได้เรียกร้องเงินทองอะไรเลยอะแต่กลับมีคนเอาเงินมาบริจาคอย่างเงี้ย มันเป็นกรณีของความตั้งใจจริงแล้วก็มีคนที่เป็นครอบครัวเดียวกัน เห็นด้วยเห็นดีเห็นงามด้วยจึงสนับสนุนในเส้นทางของคุณนี่เป็นกรณีหนึ่งส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือเส้นทางของคุณเนี่ยมันกำลังสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว แล้วคุณก็รู้ว่านี่แหละมันคืออนาคต นี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังสร้างอนาคตที่ดีที่สดใสฉันมีโฟกัสที่ดีแล้วฉันมีโฟกัสที่ชัดเจนแล้วว่าฉันอยากให้ครอบครัวฉันเป็นแบบไหนนี่มันจะเป็น2กรณีพลังงานของคุณอะ The Tower The Tower ใบนี้ส่วนใหญ่ The Tower จะเป็นแบบอะไรที่แบบปุบปับฉับพลันพังทลายอะไรอย่างเงี้ยแต่ The Tower ใบนี้คุณยิ้มคุณมีความสุขคุณทำเค้กแบบ เค้กอะไรบ้างเนี่ยเค้กผักเค้กผลไม้เค้กแบบรวมเลยอะแล้วคุณก็รู้สึกดี คุณก็รู้สึกดีคุณยังรักษา เค้กหรือ Tower เค้กก้อนนี้ของคุณไว้ได้ด้วยความสุขความสบายใจ สิ่งนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกว่ามันตอบโจทย์คุณที่สุดอะ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วมาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรคะ ไพ่อยากบอกอะไรในวันนี้ แม่หมอขอส่งกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะที่กำลังเหนื่อยอยู่ ที่กำลังท้ออยู่ที่กำลังแบบ ฉันต้อง action อะไรอย่างเงี้ยแม่หมอขอเป็น เหมือนคนข้างทางที่คอยส่งน้ำดื่มให้กับคุณอะไรแบบที่สำหรับนักวิ่งอ่ะคุณนึกภาพออกไหมนักวิ่งอ่ะนักวิ่งที่วิ่งมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกลุ่มที่คอยยื่นน้ำให้เนี่ยแม่หมอก็ขอเป็นคนนั้นนะคะที่คอยยื่นน้ำให้กับคุณ ให้หายเหนื่อยบ้างอ่ะพลังงานความรักขึ้นมาเลยทีเดียว ไพ่จะบอกอะไรอีกคะ10ไม้เท้า แล้วก็คิงถือไม้เท้า แล้วก็ The World 10ไม้เท้าคิงถือไม้เท้า The World ไพ่ออกมาคือ แล้วก็ Six of Cups ไพ่บอกว่าไม่ต้องเหนื่อยนะไม่ต้องห่วงการเหนื่อยในครั้งนี้ความวุ่นวายในครั้งนี้มันคือรากฐานสำคัญในชีวิตของคุณมันคือความสำเร็จแล้วมันก็เป็นสิ่งที่คุณรักนี่ ไพ่เห็นนะว่าคุณทำในสิ่งที่คุณรักคุณทำในสิ่งที่คุณเลือกแล้วว่าคุณจะทำมัน และในระหว่างทางที่คุณได้เลือกมาแล้วเนี่ยคุณจะเหนื่อยบ้างคุณจะท้อบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณจะล้มเลิกสิ่งที่คุณได้สร้างมันไว้ จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้สร้างจงภูมิใจความเหนื่อยของตัวเองจงภูมิใจความสามารถของตัวเองจงภูมิใจ passion หรือศักยภาพของตัวเอง และที่สำคัญคุณต้องภูมิใจสิ่งที่คุณเลือกแล้ว มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอน และความสำเร็จของคุณมัน ไม่มีนิยามตายตัวว่าจะต้องเป็นเหมือนใคร ไพ่ The World เป็นไพ่ของการที่คุณรู้ทุกอย่างมันสิ้นสุดกระบวนการ มันเป็นไพ่ ที่ครอบคลุมทั้งหมดอ่ะเป็น เหมือน cycle ใหม่ ไพ่ The World ปิดท้ายเนี่ยนะเป็นไพ่เหมือนคุณน่ะเข้าวงโคจรเนี้ยไม่ต้องห่วงว่ามันจะพังทลายไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่ดี มันดีสำหรับคุณ และนี่ก็เป็นอีก cycle หนึ่งที่คุณจะทำมันได้สำเร็จแม่หมอเคยพูดตลอดเวลาว่าพวกเราทุกคนนะมันมีวงโคจรชีวิตในแต่ละช่วง ไม่ว่าวงโคจรชีวิตของเราในแต่ละช่วงมันจะห่างกันกี่ปีก็ตามบางช่วงวงโคจรชีวิตของบางคนก็3ปี ในเรื่องเรื่องหนึ่งบางคนก็1ปีบางคนก็10ปีแล้วแต่แต่ละช่วงแต่ละ cycle ของแต่ละคนแต่ที่แม่หมอเห็นนะไอ้ cycle เนี้ยของคุณที่คุณได้เริ่มต้นทำด้วยความรักเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จมันจะเป็นอีกหนึ่ง cycle อีกหนึ่งวงกลมที่คุณได้ทำคล้องกันไว้คล้องกันไว้เป็นห่วงห่วงห่วงของชีวิตของคุณ ความสำเร็จของคุณมันจะถูกฉายออกเมื่อวันหนึ่งที่คุณยืนดูผลงานของคุณคุณยืนดูสิ่งที่คุณสร้างณวันนี้แม่หมอก็รู้นะว่าถ้าคุณได้มองสิ่งที่คุณสร้างอ่ะ คุณจะยิ้มให้กับมันได้ ถึงแม้คุณจะเหนื่อยแต่คุณมองสิ่งที่คุณสร้างเนี่ยคุณจะรู้สึกภูมิใจถ้าท้อถ้าเหนื่อยขึ้นมาถ้าตอนนี้คุณเจอแบบ สภาวะของความวุ่นวายในเรื่องของตัวเองนะว่าจะต้องจัดสรรปันส่วนเวลาตรงนั้นตรงนี้เพราะมันมีไพ่10ไม้เท้าเพราะงานเยอะมากงานยุ่งมากเนี่ย คุณลองมองสิ่งที่มันเป็นงานยุ่งของคุณนี่แหละคือสิ่งที่คุณเลือก นี่แหละที่คือสิ่งที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานเสริมหรืองานใดๆมันคือสิ่งที่คุณรักและสิ่งที่คุณเลือกแล้วทั้งนั้น ไม่มีใครบังคับคุณ คุณเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองและทุกๆชะตาชีวิตของคุณทุกๆไซเคิลของคุณคุณจะทำมันได้สำเร็จทุกครั้ง มันสำเร็จ กี่ดาวเท่านั้นเอง เรื่องนึงคุณทำสำเร็จไปแล้วมันอาจจะได้แค่2ดาว คุณอาจจะทำมันได้แค่2ดาวแต่บางเรื่องคุณอาจจะได้5ดาว10ดาวเลยก็ได้แต่คุณก็ประสบความสำเร็จอย่างน้อยคุณก็ได้ดาวอ่ะอย่างน้อยคุณก็การันตีตัวเองแล้วว่าฉันได้ทำสิ่งที่ฉันรักฉันได้ทำในสิ่งที่มันเป็นพรสวรรค์หรือความสามารถของฉันจริงๆ นะคะแล้วก็ไพ่6ถ้วยใต้สำรับเนี่ยไม่ต้องห่วงนะช่วงนี้ถ้างานยุ่งงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนึงมันพองานเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแล้วความสุขของคุณจะกลับคืนมาความสบายใจคุณจะนั่งจิบกาแฟสบายๆนั่งฟินชิลๆอ่านหนังสืออะไรของคุณได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็8ถ้วย8ถ้วย Strength ราชินีถือถ้วย โอ้ไพ่ The Sun มาประกบกับไพ่ The World คุณ กระดิ่งต้องมาไพ่ The Sun ประกบด้วยไพ่ The World นะคะแล้วก็อัศวินถือไม้เท้านี่แหละไพ่ออกมาการันตีเลยนะจักรวาลออกมาการันตีเลยเบื้องบนออกมาการันตีเลยว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆแล้วเป็นสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นเหมือนฐานพลังงานใหญ่ ฐานของพลังงานของคุณอ่ะไม่มองเห็นฐานของพลังไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตรงนี้มันคือจุดโอเอซิสของพลังงานหลักที่คุณสามารถมาชาร์จพลังงานชีวิตของคุณได้จากสิ่งนี้ มันเป็นการ action ที่แบบลงแรงลงกายลงใจจริงๆ คุณมีความมุ่งมั่นปรารถนาจริงๆว่าคุณจะมุ่งไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าชีวิตที่มันขยายมากขึ้นกว่านี้ความรู้ความสามารถขยายทั้งภายนอกและภายในคุณมีความตั้งใจแบบนั้นและสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุด คุณเหนื่อยไพ่10ไม้เท้ากับ Strength เนี่ยไพ่บอกเลยว่าอุ้ยแค่นี้เองคุณเก่งอยู่แล้ว10ไม้เท้าคือการแบบแบกงานเยอะงานเหนื่อยงานแล้วก็ไพ่ Strength ออกมาแบบว่าโอ้โหไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ เอาจริงๆถ้าคนอย่างคุณเนี่ยไพ่ Strength เนี่ยถ้าคนอย่างคุณนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยอะแม่หมอคิดว่าคุณอยู่ไม่ได้ คุณไม่ใช่คนแบบนั้นดังนั้นถ้าคุณอยู่เฉยๆไม่ได้อย่าถามหาความสุขสบาย ในแบบนั้นเข้าใจไหมคะเพราะว่าความสุขสบายใจของคุณเนี่ยมันคือการ action มันคือการลงมือทำ บางครั้งเรามองคนอื่นว่าใช้ชีวิตสบายจังบางทีเราไปใช้อย่างเขามันอาจจะไม่ฟินก็ได้ แต่การที่ฟินคือการที่คุณได้ลงมือทำชิ้นงานผลงานหรือการทำอะไรสักอย่างที่คุณรักที่คุณต้องการนั่นแหละคือความฟินของคุณ เหนื่อยบ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องปกติของช่วงเวลาที่คุณจะต้องจัดสรรช่วงเวลาที่คุณจะต้องจัดระบบชีวิตของตัวเองช่วงเวลาที่คุณจะต้องบริหาร มันให้ลงล็อกลงรอยก่อนลงตัวก่อนอย่างเงี้ยถ้ามันลงตัวได้เมื่อไหร่นะคุณไพ่ The World มาประกบ The Sun เนี่ยมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วที่จะแบบจะบอกกับคุณว่าเฮ้ยไม่นะคุณจะต้องไปเจออุปสรรคคุณจะไม่คุณจะประสบความสำเร็จอะ เกินความคาดหมายด้วยซ้ำ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะณตอนนี้คุณตั้งใจทำไปคุณจะเป็นหนึ่ง ใน top five อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปไหนสักคลิปนึงอะแม่หมอรู้สึกว่าพวกคุณเนี่ย ต้องมีอะคนใดคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งใน top five ของวงการแน่นอน เป็นหนึ่งในนั้นไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณเพราะไพ่ออกมาการันตีแบบนั้นอาจจะราชาถือไม้เท้านี่คือคนที่แบบโอ้โหคุณคุมสถานการณ์ได้ทุกอย่างจัดระบบจัดระเบียบวางระบบการงานการ action อะไรทุกอย่างได้หมดอ่ะแล้วก็ราชินีถือถ้วยเนี่ยมันเป็นการวางระบบแบบลึกด้วย แบบลึกเลยมันเป็นความรู้สึกแบบลึกๆเลยว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ฉันชอบจริงๆมันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆนั่นแหละคือ มันเหมือนเป็นโค้ดลับที่คนที่ประสบความสำเร็จเขามีกันน่ะเจ้าของคลิปวันนี้คุณได้ไปดูโค้ดลับของคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว เราก็มาดูไพ่สำหรับนี้ไม่ได้ใช้นานมาก ลองดูซิไพ่สุขีนะคะ อยากที่จะบอกอะไร ไพ่สุขีอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ กตัญญูรู้คุณ เผลอเลอ พยายามต่อไป แล้วก็แบ่งปัน อุ้ยดูใต้สำรับ โหร่มรื่น ไพ่บอกว่าจริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นคนยังไงคุณจะมีเวลาให้ครอบครัวหรือไม่มีเวลาให้ครอบครัวคุณเชื่อไหมว่าเบื้องบนหรือจักรวาลรู้นะว่าคุณมีจิตใจที่มีเมตตาคุณไม่เคยลืมบุญคุณใคร ถ้าใครจะมาบอกกับคุณว่า คุณเป็นคนไม่ดีคุณเป็นคนอกตัญญูคุณไม่อะไรที่แบบมันเป็นเรื่อง toxic แต่คุณเชื่อเถอะว่าไม่ใช่ คุณไม่ยอมรับคุณอย่ายอมรับ อย่าเผลอใจไปแบบ เฮ้ยฉันมันอกตัญญูเหรอฉันไม่ได้ไปดูแลพ่อแม่เลยไม่ได้ดูแลให้เวลาลูกเท่าที่ควรให้เวลาพ่อแม่เท่าที่ควรฉันคงเป็นคนบาปแน่เลยตรงนั้นน่ะอย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นนะอย่าเพิ่งไปคิดอย่าเพิ่งไปตาโทษตีตาความเขาเรียกว่าคาดโทษกับตัวเองแบบนั้น เพราะว่า แม่หมอเชื่อนะว่าใจของคุณบริสุทธิ์อะ แม่หมอเคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาเหมือนกัน และสิ่งที่ยืนหยัดได้สิ่งที่จะ อยู่กับ passion ของตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดก็คือใครไม่รู้ เบื้องบนรู้ ใครไม่เห็นเบื้องบนเห็น สิ่งที่คุณคิดข้างในใจสิ่งที่คุณได้ทำลงไป มันไม่ได้เรียกว่าอกตัญญูหรือเรียกว่าเห็นแก่ตัวใดๆวันหนึ่งคุณจะได้ตอบแทน คนที่เขามีบุญคุณกับคุณแน่นอน และวันนี้แม่หมอรู้ว่าทุกวันเนี่ยถ้าเป็นคนที่แบบส่งพลังงานทุกวันส่งพลังงานดีๆหรือจะแผ่เมตตาในทุกๆวันคุณก็แผ่เมตตาให้คนที่คุณรักคนที่เขามีบุญคุณให้กับคุณเสมอๆคุณไม่เคยที่จะ คิดไม่ดีกับพวกเขาเลย แต่อาจจะมีบ้างนะเพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ต่อมาเผลอเลยเนี่ย อาจจะมีบ้างที่ คนที่เขา โฟกัสคุณไม่ตรงจุด เขาไม่ได้เข้าใจคุณให้ตรงจุดเท่านั้นเองดังนั้นต้องเชื่อมั่นนะต้องเชื่อมั่นต่อไปกับสิ่งที่คุณทำถึงแม้ว่าสิ่งนี้มันจะต้องแบบคุณต้องเดินคนเดียวคุณจะต้อง มีความพยายามคนเดียวคุณจะต้องใช้ชีวิตคนเดียวและทำมันให้สำเร็จคนเดียวก็ตาม เบื้องบนคอยหนุนหลังคุณอยู่ ถึงคุณในภพชาตินี้คุณจะไม่ได้มี คน ที่เข้าใจคุณ 100% และสนับสนุนคุณ 100% แต่เบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุนคอยหนุนหลังคอยให้กำลังใจคุณอยู่ ทำต่อไป ทำหน้าที่ของคุณต่อไปเพราะว่าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลรู้ว่าคุณเป็นคนที่ใจดีคุณเป็นคนที่เกิดมาเป็นผู้ให้เกิดมาเป็นผู้ที่แบ่งปันคุณไม่ได้ทำสิ่งที่คุณทำเนี่ยเพื่อตัวคุณเองคนเดียวแต่คุณทำสิ่งที่คุณทำเพื่อผู้อื่นเสมอเพราะไพ่ออกมาแต่ละใบนี่แบบแม่หมอรู้ได้เลยว่าคนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อให้สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองแล้วให้กับครอบครัวให้กับองค์กรหรือใดๆมันต้องแลกมาด้วยความรู้สึกเข้าใจผิดของคนรอบข้างรอบตัวแน่นอน แต่คุณจะผ่านมันไปได้ทุกอย่างจะผ่านไปได้ทุกอย่างจะร่มรื่นทุกอย่างจะอบอุ่นครอบครัวจะอบอุ่นบ้านของคุณจะเป็นสถานที่ที่อบอุ่นหรือแม้กระทั่งสำนักงานของคุณออฟฟิศของคุณร้านค้าของคุณจะเป็นสถานที่ที่อบอุ่นร่มรื่นมากๆเพราะว่าพลังงานของคุณดีอ่ะพลังงานดีแล้วแถม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แถวที่คุณอยู่ดีด้วยดีมากแล้วเขาคอยสนับสนุนคุณทุกอย่างเขารู้เอาง่ายๆอ่ะถ้าเสียใจน้อยใจคนนู้นคนนี้มองคุณผิดไปเนี่ยไม่ต้องไปเสียใจนะเทวดารู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้เบื้องบนรู้เท่านั้นเองเพราะเราโกหกใครไม่ได้เลยเราโกหกใจตัวเองไม่ได้เรามั่นใจไงคุณอ่ะมั่นใจตัวเองว่าคุณเป็นคนดีคุณก็ต้องดีคนดีพลังงานดีๆมันจะแผ่ขยายออกมาอยู่แล้วแล้ววันหนึ่งมันต้องได้ดี ไม่มีใครที่ทำดีแล้วไม่ได้ดีไม่มีนะ แต่คนที่พูดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีมีอยู่จริงเนี่ยเขาทำดีไม่ถูกจุดเท่านั้นเองเขาไปทำดีเข้าใจความดีผิดอ่ะจริงๆแล้วถ้าเป็นมาตรฐานหรือโค้ดหรือเป็นแมทริกหรือมายาแห่งนี้หรือเป็นเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมกรรมคือการกระทำกฎแห่งการกระทำมันยุติธรรมเสมออยู่แล้วถ้าคุณกระทำดีไม่มีอะไรที่จะไม่ดีในชีวิตของคุณแน่นอนทุกอย่างมันต้องดีนะคะก็วันนี้คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะคะยังไงแม่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนิดนึงไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ไม่ค่อยได้กดไลค์ให้กับเพื่อนๆเลยเดี๋ยวจะมานั่งตอบในอีกช่วงหนึ่งเพราะว่ากำลังยุ่งเรื่องร้านนะยุ่งเรื่องร้านแม่หมอจะเปิด เป็นร้านขายหินยังไงก็ ฝากไป กดไลค์ เพจนะ Instagram Facebook นะคะแล้วก็ TikTok นะ Healing Stone by ชุริกรไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ